กรี๊ดพลอย เฌอมาลย์ ประกาศคบ โต้ง Twopee คนบันเทิงแห่คอมเมนต์ทั้งวงการ ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาสักระยะสำหรับโต้ง Twopee พลอยเฌอมาลย์ หลังทั้งคู่มีภาพร่วมเฟรมในงานปาร์ตี้อยู่บ่อยครั้ง ก่อนที่ต่อมาโต้ง Twopee ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหวั่นไหวกับพลอยเพราะปลื้มมาตั้งแต่เด็กๆพลอยเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง และในเวลาต่อมา พลอย เฌอมาลย์ นั้นก็ได้โผล่กลางไอจีโต้ง Twopee หลังถูกจับตามอง เป็นรักครั้งใหม่โดยงานนี้โต้ง Twopee นั้นก็ได้โพสต์ไอจีหลังเฉลยว่าตนเองคือหน้ากากคิงโพดำในรายการ Masked Singer 12 จากนั้นพลอย เฌอมาลย์ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเท่มากๆครับ ก่อนโต้ง Twopee จะตอบกลับว่า ขอบคุณครับที่พลอย งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างจิ้นหนักและลุ้นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะได้ไปต่อ หรือไม่ และล่าสุดก็ทำเอาร้องกรี๊ดแดดเมื่อพลอย เฌอมาลย์ นั้นได้ประกาศคบแรปเปอร์ดังอย่างโต้ง Twopee ทำคนบันเทิงแห่เมนทั้งวงการ โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพขณะโต้ง Twopee กำลังสวมกอดพร้อมแคปชั่นว่า I told the star about you ท่ามกลางคนบันเทิงอาทิ ปูไปรยา อุ้มลักขณา พลอยหอวัง พีทพล เมทัลและอื่นๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ยินดีอย่างมากมาย